ล่าสุดนะคะเป็นที่ฮือฮามากๆเลยเมื่อคุณพี่ WizKhalifa แรปเปอร์ชื่อดังจากอเมริกาได้มาเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไปซ้อมมวยไทยค่ะ โดยครีเอเตอร์นัท R6 นะคะ ได้โพสต์คลิปบอกว่าชอบฟังเพลงคุณพี่เขามาตั้งนานไม่นึกเลยว่าจะได้เจอตัวจริง คุณพี่ WizKhalifa ได้มาภูเก็ตประเทศไทย แล้วก็มาซ้อมมวยดูสิ โดยสถานที่แห่งนี้นะคะ คือยิมมวยไทยอยู่ในตำบลราไวย์จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่มีชื่อว่า AKA แหมแล้วดูในคลิปนะคะคุณพี่วิสเขายกมือไหว้แหมเรียบร้อยจริงๆเลย ซึ่งมีหลายคนเลยนะคะ เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเข้าไปเคารพคุณ WizKhalifa จังเลย เห็นแล้วแบบบางคนบอกไม่อยากจะเชื่อ oh my god เขามาซ้อมมวยที่เมืองไทยเลยเหรอนี่ ไม่อยากจะเชื่อเลย เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหม หรือว่ามาเติมของไทยกันแน่ คุณพี่เขาคงเติมมามากแล้วมั้ง สงสัยตอนนี้จะหันมาใส่ใจสุขภาพไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะครับ ตอนนี้หุ่นเรียกว่ามีกล้ามเนื้อขึ้นเยอะเลย โดยมีบางคนมาตอบนะคะ บอกว่าคุณพี่WizKhalifaเขาจะมาเล่นคอนเสิร์ต Rolling Loud Thailand ใครสนใจแล้วก็ซื้อบัตรได้เลย ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต แต่ว่าจะมีงานแสดงอยู่ที่พัทยาบางคนบอกว่าแม้แต้มบุญสูงมากๆเลย คนอื่นต้องซื้อบัตรเกือบ 20,000 ไปดูคุณพี่WizKhalifa เนี่ย แต่ว่าคุณพี่คนนี้แม้ได้โอบกอดใกล้ชิด เนื้อแนบเนื้อเลยนะ แล้วก็มีคนมาบอกให้นะ บอกว่าถ้าเกิดไปที่ Illusion ภูเก็ตเนี่ย บัตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,500 บาท แต่ว่าถ้าเกิดจะไปงาน Rolling Loud ที่พัทยาแล้วก็ราคาบัตรอยู่ที่ 12,400 บาท จนถึง 20,000 บาทจ้ะ บางคนบอกว่าเคยเห็นในมิวสิกวิดีโอนึกว่าตัวเล็กๆ โอ้โห พอมาเทียบกับคนไทยตอนนี้แกตัวสูงมากๆเลยนะจ๊ะ สมัยก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าแกดูดเยอะอะไรผอมๆ มาช่วงหลังสงสัยจะออกกำลังกายจริงจัง ดูแล้วตัวหนาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย บางคนก็บอกว่าโอ้โห ได้สัมผัสตัวคุณพี่เขาด้วย ทำบุญด้วยอะไรนี่ บางคนบอกดูแล้วน่ารักจริงๆ รับไหว้ด้วยอ่ะบางคนก็บอกว่าเห็นแค่นี้ก็รู้ละว่ามวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์สุดๆ ตั้งแต่มีวันมวยไทย เรียกว่ามวยไทยเนี่ยบูมขึ้นมากจริงๆ ขอยินดีกับทุกๆท่านที่อยู่ในวงการมวยไทยด้วยนะ ตอนนี้เรียกว่าสุดจัดจริงๆ ปกติคนดังหลายๆคนก็ชื่นชอบมวยไทยอยู่แล้วนะ แม่ตอนนี้เรียกว่ามวยไทยดังทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยดูในมิวสิกดูเขาผอมๆ ทำไมตัวจริงเขาเท่ๆอ่ะ ตัวจริงสูงด้วยนะบางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปสมัครงานอยู่ค่ายมวยจังเลย ดีใจแทน ตัวจริงเขาคงจะเท่มากๆเลยใช่ไหมฮะ บางคนก็บอกว่าโอ้โห คุณพี่เขาดูหุ่นซี่ฟิตมากๆ เมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ย เหมือนกับว่าไม่มีกล้ามเลยนะ ตอนนี้แหมเบิ่มเทิมเลย บางคนก็บอกฮะ ตัวจริงอย่างหล่อเลย ทำไมที่เคยเห็นมาไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย บางคนก็บอกว่าโอ้โห เห็นแล้วแบบ My Idol เลยอะ อิจฉาเจ้าของคลิปจริงๆเลย ไปอยู่ใกล้ๆเขาได้ยังไงเนี่ย บางคนบอกว่าระวังนะจ๊ะ คลิปเนี่ย เดี๋ยวข้างบ้านจะเอาไปโมเม บอกว่าเป็นมวยคาแมก็เป็นได้นะ บางคนนะบอกว่าแหมเห็นแบบนี้แล้ว ฉันอยากไปเรียนมวยไทยมากจังเลยอะสงสัยต้องเริ่มต่อยมวยละมั้ง บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอ้โหนี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลยมวยไทย บางคนบอกว่าถ้าฉันส่งกระดาษไปให้ฝากขอลายเซ็นให้หน่อยจะทันไหมเนี่ย บางคนก็บอกว่ามวยไทยเราเนี่ยเรียกว่าดังระดับโลกเลยนะ โอ้โหดูสิเขายกมือรับไหว้ด้วยอ่ะ อิจฉาจังเลย แต้มบุญสูงสูง และครีเอเตอร์ท่านนี้นะคะยังได้ทำคลิปอื่นด้วยนะคะ ระหว่างที่คุณพี่ลิสคาลิฟาเนี่ยเขากำลังมาซ้อมมวยไทยค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่แข็งแรงจริงๆ เรียกว่าซ้อมได้ไม่มีเหนื่อยเลย แล้วก็ชุดกับนวมเนี่ยเรียกว่ามีคนเตรียมมาให้เป็นลายสั่งทำพิเศษ ในโอกาสที่คุณพี่วิสคาลิฟามาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ด้วยนะ มีคนแอบไปถามด้วยนะคะว่าคุณพี่เขาสูงเท่าไหร่หรอทำไมดูสูงสูง เขาบอกว่าประมาณ 193 เลยนะ หลายคนนะก็บอกว่าโอ้โห คุณพี่เขาดูเท่จังเลยอะแล้วก็เคยเห็นใน IG เนี่ย แกชอบซ้อมมวยไทยอยู่แล้วด้วยนะ สงสัยพอได้โอกาสมาเมืองไทย ก็เลยจะต้องมาสัมผัสบรรยากาศมวยไทยจริงๆซะหน่อย เรียกว่าเป็นพลังธรรมชาติเลยนะ แต่แหมดูเขาสิ จะทำอะไรก็คือเท่ๆ ทั้งทรงแล้วก็ท่าทางบางคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหคุณพี่คนนี้เขาสายเขียวเลยนะ เรียกว่าเท่จัดเลยแหละ คนดังระดับโลกดูสิ ตั้งใจมาซ้อมมวยไทยที่เมืองไทยอ่ะ โอ้โห คนที่เป็นคู่ซ้อมทำไมถึงได้โชคดีจริงๆ คนอื่นต้องเสียเงินเพื่อไปดูเขา แต่นี่เขามาหาถึงที่เลยอ่ะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้คนดังทั่วโลกอ่ะหันมาซ้อมแล้วก็เล่นกีฬามวยไทยกันเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเข้าไปดูใน account ของคุณพี่วิสคาลิฟานะคะ คุณพี่แกก็ได้ลงคลิปไว้ด้วย บอกว่าตอนนี้เนี่ยมาอยู่เมืองไทย บอกว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆ มีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ แอชลีย์บอกว่าสงสัยคุณพี่วิสคาลิฟาเขาคงจะหลงทาง อยู่ในสถานท่องเที่ยวอันน่าทึ่งของประเทศไทยแน่ๆเลย ดูหน้าตาเขามีความสุขมากเลยนะคะ ส่วนจูวี่ค่ะ บอกว่าเป็นมุมมองที่น่าทึ่งอย่างแน่นอน สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ ฉันประหลาดใจทุกครั้งที่ไปเที่ยวเมืองไทยเลยแหละ ส่วนซีดานค่ะบอกว่าช่วยมาที่ประเทศอินโดนีเซียบ้างได้ไหมจ๊ะ อยากจะเจอลิสคาลิฟาบ้างจังเลย ส่วนอาเมอร์ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห ที่พักของคุณเนี่ยสวยหรูหราจริงๆนะ เหมาะกับผู้ชายที่smart อย่างคุณจริงๆ ฉันชอบจังเลยอะแรปเปอร์คลาสสิกของฉัน ส่วนคลาวดี้ค่ะบอกว่าเมื่อไหร่จะมาที่บาหลีบ้าง ฉันอยากจะดูคอนเสิร์ตของคุณในบาหลีบ้างจังเลยทำไมถึงไปแต่เมืองไทย ส่วนกุสตาฟค่ะ บอกว่าฉันมั่นใจเลยนะ ว่าคุณจะต้องหลงรักวิวด้านหลัง ดูธรรมชาติพวกนั้นสิ ไม่ใช่ว่าจะหาดูได้ง่ายๆนะ ส่วนมารีค่ะ เธอบอกว่าเมื่อไหร่จะมาที่ฟิลิปปินส์บ้าง คนฟิลิปปินส์เนี่ยคอยให้บริการคุณอยู่นะ ส่วนอาเทโลค่ะบอกว่า ว้าว ดูธรรมชาตินั่นสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า background ด้านหลังน่ะ จะเป็นแบบที่พักจริงๆ นั่นคือเมืองไทยเหรอเนี่ย ฉันยังไม่เคยไปเมืองไทยเลยนะ แต่ว่าฉันเห็นแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าจะต้องไปเมืองไทยเพื่อ up level ฉันจะต้องเลียนแบบคุณพี่ WizKhalifa แล้วล่ะ ส่วนทิฟฟานี่ค่ะ บอกว่าลองมาเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ดูบ้างสิ คนฟิลิปปินส์เนี่ยชื่นชอบคุณหลายคนเลยนะ ส่วนเบลลี่ค่ะก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห บรรยากาศนะสวยจริงๆ เหมาะกับชายหนุ่มอย่าง WizKhalifa หวังว่าคุณจะมีความสุขมากๆนะ แต่ว่าฉันเห็นวิวแบบนั้นน่ะ รู้สึกว่าน่าทึ่งมากๆเลยอะไม่อยากจะเชื่อว่าในเมืองไทยจะมีสถานที่ดีๆ แบบนี้ด้วย และอีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณพี่ WizKhalifa แกก็โพสต์เองเลยค่ะ บอกว่าดูสิโอ้โห คือแบบว่าแค่เล่นครั้งแรกสุดยอดมากๆเลย ในคลิปนะคุณพี่เขามีทั้งนวด ทั้งแบบเข่าโอ้โห กระโดดซ้อมชกนวมเต็มที่ไปเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆ เป็นการโปรโมทมวยไทยไปทั่วโลกเลยนะคะ มีหลายๆ คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห แบบนี้แล้วสงสัยคุณพี่ WizKhalifa แกจะต้องไปขึ้นสังเวียนสักรอบหนึ่งแน่ๆเลย เตะต่อยเก่งขนาดนี้เฟี้ยวจริงๆ บางคนก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกับว่าคุณพี่เขาผอมๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวจริงเนี่ยกล้ามเพียบเลยนะ เห็นแบบนี้แล้ว โอ้โห สงสัยว่าเขาจะตั้งใจซ้อมมาอย่างดี หรือว่าจริงๆ แอบซ้อมมวยไทยตั้งแต่ก่อนมาไทยหรือเปล่า ส่วนนาดี้ค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะ ถ้ากระโดดเข่าคู่นี่คือแบบสุดยอดเลยนะ มันบ้าไปแล้ว คุณทำแบบนั้นได้ยังไง เอาเวลาที่ไหนไปฝึกมวยไทยเนี่ย มีหน้าล่ะ มาเมืองไทยแล้วก็พุ่งไปที่ค่ายมวยทันที เรียกว่าคุณพี่ WizKhalifa มาไทยแล้วฮือฮาสุดๆเลยนะคะ มวยไทยของเราก็จะได้โด่งดังไปทั่วโลกด้วย เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้ว มีใครไปซ้อมเรียนมวยไทยบ้างหรือยังคะ หรือว่ามีใครซื้อตั๋วเตรียมไปชมคอนเสิร์ตคุณพี่เขาแล้วหรือยังที่พัทยา อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ